แกะกล่อง ชุดชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ของ Bosch นะครับ อันเนี้ยผมถ้าเป็นชุดนี้นะในกล่องนี้นะครับ จะเป็นชุดที่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ 3 แอมป์ 1 ก้อนนะฮะ ชุดนี้เฉพาะชุดนี้นะครับผม สั่งมาพร้อมกับไอตัว trimmer ที่ได้เพิ่งได้แกะกล่องไป แล้วพอซื้อพร้อมกันเนี่ยมันได้เป็นราคาโปรมาแต่ว่าตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผมสั่งจากร้านไทยดีโฮมมาร์ท ชุด ที่เป็นโปรเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย สำหรับตัวเครื่องมือ Bosch นะครับ ชุดโปรถ้าเกิดเราสั่ง เครื่องมือไร้สายของ Bosch นะที่เป็นตัวเปล่า เขาจะมีโปร สั่งไอชุดแบตเตอรี่แล้วก็ที่ชาร์จนะครับของตัวเนี้ยในราคาที่ถูกลง ปกติไอชุดนี้มันจะอยู่ ประมาณ 3,000 แต่ถ้าซื้อพร้อมกับเครื่องมือไร้สาย 1 ชิ้น ตัวนี้จะเหลืออยู่ 1,290 บาท ผมกด ราคาโปรมาได้พอดีหลังจากที่ผมสั่งไปแทบไม่กี่วันนะครับโปรนั้นก็หมดเรียบร้อยนะถือว่าโชคดีมากได้ชุดนี้มานะครับ แต่ในชุดนี้มันมีแบต3แอมป์มาให้ก้อนหนึ่ง ผมเกรงว่า อาจจะใช้งานไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าผมเอามาใช้กับ ตัว trimmer ซึ่งไอ้ trimmer เนี่ยผมใช้งานใน shop เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับงานหลากหลายมาก ก็แทบจะใช้ trimmer หรือเราเตอร์เนี่ยเป็นหลักๆเลย ก็เลยเอาแบตเตอรี่มาเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง ตัวนี้เป็น 18 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ เพิ่มอีกก้อนหนึ่ง นะมาดูในกล่องกัน ก็ตามอย่างที่ผมได้แกะกล่องไอ้ตัว trimmer ไป ก็คือผมแกะมันไปแล้วรอบหนึ่งถ่ายวิดีโอไปแล้วรอบหนึ่ง แต่มีปัญหาก็เลย ลองแกะใหม่ให้ดูแล้วกัน <coughs> อันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ 18 โวลต์ 4 แอมป์ก็คือจะสามารถชาร์จได้ 4 แอมป์ต่อชั่วโมงถ้าชาร์จแบต 4 แอมป์ก้อนหนึ่งเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงก็เต็มนะครับ แต่ถ้าเอาไปชาร์จตัว 3 แอมป์ไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็เต็ม ตัวนี้ ที่ชาร์จ 4 แอมป์ มาดูกันที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย เหมือนกันเลยอันนี้ 2 แอมป์ 3 แอมป์ไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่แอมป์นะครับ ต่างกันแค่ความจุ นี้มี ปุ่มเช็คสถานะ3ขีดนะครับ1 2 3ตอนนี้ไฟขึ้น1ขีดผมยังไม่ได้ชาร์จนะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร แอมแชร์ตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลน่าจะเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ของ Bosch เองเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้อีกทีหนึ่งฝั่งนี้ก็มีปุ่ม ปลดล็อกแบตนะครับ ดันลงไปเขี้ยวก็จะยุบลงไป ด้านล่างเป็นฟินเป็นฟินเป็นคลีบออกแบบมาเป็นแบบนี้น่าจะ ในเรื่องของการกันลื่นด้วยเวลาเราวางเงี้ยกับพื้นที่มันมีความสากหน่อยน่าจะกันลื่นได้อยู่ประมาณนึง นะครับแล้วก็อาจจะ ในความรู้สึกผมนะผมเห็นมันแรกๆนะ ดูมันจะเป็นทรงออกมาในเป็นครีบระบายความร้อนนะครับแต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่โลหะ แต่ก็อาจจะมีผลในเรื่องของระบายความร้อนได้อยู่นะสักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ช่วยเรื่องระบายความร้อนก็คงเป็นเรื่องของหน้าตาดีไซน์แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้ด้วยทำแบบนี้ เพิ่มความแข็งแรงการลื่นได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้มีช่องระบายความร้อน แต่ส่วนขนาดเมื่อเทียบกัน2อันนี้ก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ส่วนรีวิวก็คงมีรีวิวแบตเตอรี่ก็คือรีวิวไปพร้อมกับ ตัว trimmer นะครับ มาดูกันว่า trimmer รุ่นนั้นเนี่ยเอามาใช้งานจริงจัง2ก้อนเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า ใช้งานเกือบทั้งวัน เดี๋ยวมารอดู ความสามารถของแบตเตอรี่กัน เต็มๆอีกทีนึงครับ